สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะวันนี้จะเป็นปอนพากิน ep สองนะนี่เป็นรายการมื้อเที่ยงที่ผมไปซื้อจากปั๊มปั๊มปตทจิฟฟี่นะครับ นี่นะฮะ มียูนิฟสองกล่องเป็นแบบหนึ่งฟรีหนึ่งแล้วก็เอสเพ กระป๋องละสิบบาทเราซื้อมาสองกระป๋องแล้วก็มีเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์เนื้ออย่างละหนึ่งชิ้น นะครับ นี่นะ แล้วก็มีเมนทอสที่มีไส้อยู่นี่นะฮะนี่เนี่ยเมนทอสแบบโซดานะฮะ นี่นะมีอยู่สี่รสชาติมีมีสี่ไส้ วันนี้เราจะพาทุกคนมานั่งกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับมา อันนี้เดี๋ยวผมขอแกะเบอร์เกอร์หมูกินก่อนนะนี่เบอร์เกอร์หมูราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ จากปั๊มจิฟฟี่นะ ผมไม่รู้ว่าคุณภาพจะดีกว่านะเพราะ ก็อันนี้เป็นมื้อเที่ยงของทางเรื่องผมเนาะผมก็ไม่อยากไปอันนี้ผมก็อยากกินอย่างนี้เนาะ มื้อเที่ยงหลายๆคนมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าผมก็อยากกินอย่างนี้แหละมากินเลยนะครับ มีเบอร์เกอร์หมูกับเบอร์เกอร์เนื้อนะซึ่งราคาจะต่างกันสามบาทเบอร์เกอร์เนื้อยี่สิบแปดบาทนะครับแล้วก็เบอร์เกอร์หมูอ่ะยี่ ทั้งหมดคือราคายี่สิบห้าบาทอ่ะ มากินกันเลยนะครับมา อันนี้กำลังแกะอยู่นะครับนี่นะกำลังแกะอยู่นะก็ไม่อาจจะอาจจะโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ทุกอย่างเนาะ โอเคใส่ซอสด้วยนะ อ่ามีซอสมะเขือเทศกับซอสพริกนะฮะนี่นะสองตัวซอสทางทางขวาเป็นซอสมะเขือเทศซอสทางขวาเป็นซอสพริกนะครับอ่ะนี่กินกัน นี่เราเปิดหนมหน้านี้มันไปก่อนนะเฮ้ยเขามีผักให้เราด้วยหนึ่งชิ้นเห็นไหม นี่ให้เราด้วยหนึ่งอันแล้วก็ข้างในก็จะเป็นหมูก็เป็นขนมปังมาประกบกันนะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้เราเลยเพราะนั้นมา นี่นะเป็นหนึ่งนะครับ โอเคนิดเดียวยังดี อันนี้กำลังเทซอสลงไปบนหมูนะฮะบนแผ่นหมูที่อยู่ในบนแผ่นขนมปังนะครับ ให้หมูแผ่นเล็กๆมาไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ซีเรียส กินได้มีอะไรกินผมกินหมดแหละตอนนี้ มา โอเคอันนี้แกะซอสได้แหละแกะซอสแล้วตอนนี้กำลังเทอยู่นะครับ นี่นะทุกคนเดี๋ยวนะครับ นี่นะฮะ มันกำลังเทซอสอยู่นะกำลังเอาซอสราดอยู่เห็นปะ นี่นะ ส่วนประกอบภายในของเบอร์เกอร์หมูของร้านปตทจิฟฟี่เขาจะมีให้ นี่นะ อืมอร่อย เนี่ยเขาจะมีมีผักมีนี้ให้มีแค่สี่อย่างเองก็ราคายี่สิบห้าบาทก็ไม่ต้องหวังมากนะว่าเราจะได้กินแบบหรูๆราคาเก้าสิบแปดสิบแปดสิบเก้าสิบเหมือนของแม็กนะครับโอเคมา เริ่มกินกันเลยนะครับมา อืมโอเคนะ ถือว่าราคาเป็นในในราคายี่สิบห้าบาทเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันว่า เอาเมนทอส ใส่ลงไปในเอสจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ขอกินกันนะครับ อืม อืมอร่อยอยู่หรอ ต่อไปนะจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะอีกชิ้นหนึ่งเมื่อกี้เบอร์เกอร์หมูถ้าผมให้คะแนนเต็มสิบนะผมให้ประมาณ หกถึงเจ็ดนะเพราะว่าเนื้อหมูมันไม่ค่อยหอม แล้วก็เออหมูก็มีความแห้งอยู่นิดนึงนะก็ไม่ได้จุยแบบไม่ได้แบบนุ่มแบบมากมายนะเราก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ให้คะแนนได้เนาะ แต่เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะผมก็คิดว่านะเบอร์เกอร์เนื้อมันอาจจะดีกว่าเบอร์เกอร์หมูก็ได้ราคาแพงกว่าสามบาทหรือว่าจะแพงแพงขึ้นเพราะว่ามันแพงเนื้อหรือเปล่าหรือว่าแพงขึ้นเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าไปดูกันนะมา โอเค เราเริ่มแกะแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับเบอร์เกอร์หมูเลยแต่อันนี้เราแค่หอยอันนี้เราจะไม่ใส่หอย นี่นะฮะอันนี้เราเปลี่ยนกล้องให้ อันนี้คือเบอร์เกอร์เนื้อนะครับนี่นะมีนี่มีเหมือนเหมือนเดิมเลยแต่ว่าครั้งนี้ผมจะไม่กินผักนะเพราะว่า ผักรสชาติมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันผะอืดผะอมนิดนึงเนาะเราจะไม่เอาเราจะผักออกนะครับ โอ้ร้อนนะเนี่ยผักนี่นะหยิบผักออกเลยนะครับ ผักไม่ค่อยโอเคนะมันผะอืดผะอมมากเลยกินไปแล้วเมื่อกี้ ดูถ้าใครเห็นสีหน้าผมเมื่อกี้ ก็ก็อาจจะรู้เลยว่าผมไม่ค่อยชอบกินผักอย่างนี้นะฮะมา นี่เราใส่ซอสกันนะมา ผมว่าซอสห่อเดียวก็ได้มันก็น่าจะพอแล้ว โอเค ราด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 โปะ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 โอเค อันนี้พอแล้ว ไม่ผมไม่ซีเรียสในเรื่องความสวยงามนะผมซีเรียสในเรื่องแค่ว่า เน้นกินได้พอมามากินเลยนะครับ โอเคอันนี้เอามากินเนี่ย นี่นะครับเบอร์เกอร์เนื้อ ซอส <laughs> enjoy ครับทุกคนมา อืม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้คะแนนความอร่อยนะให้เต็มสิบเต็มสิบไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะ หมูแค่ให้ช่องหกพอแล้วกันเนาะเพราะมันไม่ค่อยหอมแล้วเนื้อหมูก็แห้ง อืม ผมออกมาเหรอครับ กลับมาแล้วครับทุกคนวันนี้อ่านี่นะขอเคี้ยวหมดกันเดี๋ยวให้เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้คะแนน ความอร่อยกันนะ โอเคตอนนี้เสร็จแล้วนะผมให้ความแทนความพอใจนะ หมูเนี่ยผม ไม่ได้กลิ่นของหมูเลยนะแต่ว่าเนื้อเนี่ยคือได้กลิ่นชัดเจนคือกัดไปคำแรกคำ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 แรกและคำที่สองอาจจะยังไม่มีกลิ่นเนื้อแต่คำที่สามคือกลิ่นเนื้อออกแล้วผมรู้สึกว่า มันเหนียวเหนียวหน่อยเพราะเขาใส่เอ็นมามันที่มันก็ไม่ควรใส่ แล้วก็ไอ้เบอร์เกอร์สองชิ้นเนี้ยมันทำให้ผมอิ่มไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดผมไปกินเบอร์เกอร์คิงอย่างเงี้ยแบบเออเป็นแบบเบอร์เกอร์ใหญ่ๆเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆนิดนึงอ่ะ นั่นนะคือกินผมกินได้แค่ชิ้นเดียวอิ่มเลยนะอันนี้คือยังไม่อิ่มนะครับซึ่งมันก็แปลกนะแต่ว่านั้นเขาใส่เครื่องใส่เครื่องอะไรครับไปนั้นเต็มเลยแต่ว่ามีแค่ที่นี่มีแค่สี่มีแค่สามอย่างมีขนมปังมีผักมีเนื้อแค่นี้แหละโอเคให้ความความอร่อยนะ หมู หมูขอให้แค่ห้าแล้วกันเนาะกลิ่นเนื้อหมูไม่มีเลยแล้วก็ อืม แล้วก็ความแห้งก็ แห้งอยู่แต่ส่วนเนื้อเนี่ยให้สักเจ็ดแล้วกันเจ็ดเนี่ยให้เจ็ดเต็มสิบนะเพราะว่าได้กลิ่นเนื้อ ก็เนื้อก็มีความแห้งเหมือนหมูเลยแห้งแบบ มันไม่ได้ชุ่มฉ่ำเหมือนเนื้อนะอ่ะต่อไปนะครับมาไปกินอันนี้กันเราไปกินอันนี้ปิดท้ายแล้วกันเนาะ เอส แล้วกันเนาะ เอส อันนี้เป็น เอส เพครีมโซดานะฮะเดี๋ยวเขียนตามไปให้แล้วกันเนาะมีภาพมันกลับด้านนะ แกะกันนะแกะเปิดกันเปิดกัน โอเคนี่นะฮะ เอส เราชิมรสชาติก่อนมา โอ้โห ดูเหมือนมันเหมือนเป็นแฟนต้าน้ำเขียวอะแต่ว่ามันคนมันเป็นคนละแบบกันนะ มาใส่เมนทอสดูด้วยว่าจะเป็นอะไรไหมผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นไงนี่เป็นครั้งเขาลองครั้งแรกนะครับ เอาเมนทอสอันแรกใส่ใส่เลยเมนทอสกินองุ่นนะฮะ มีโซดาอยู่ข้างในด้วย <laughs> มันจะระเบิดเปล่ามาดูกัน ไม่ดีมันจะเอาเนี่ยเอาเมนทอสเข้าปากก่อนแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัยนะ มา อืม ผมรู้สึกได้ว่าอ่ะถ้าเอาเมนทอสเข้าปากก่อนแล้วก็เอาเอสตามเนี่ย เมนทอสแข็งนะตอนนี้คือถ้าใครได้ยินเสียงฟังเสียงนะ เมนทอสมัน เหนียว และก็แข็งด้วยโอเคนะครับก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับใครอยากเข้าก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใครที่อยากให้ทำอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะวันนี้ปอนด์พากิน ep สองจบครับการจบการคลิปแค่นี้ก่อนนะครับลาทุกคนสวัสดีครับเจอกันครับทุกคน